สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นการประชุมคณะรัฐมนตรี ซึ่งคณะทีมโฆษกรัฐบาลจะมา สรุปในเรื่องของมติของคณะรัฐมนตรีที่สำคัญสำคัญนะครับ วันนี้อาจจะมีหลายเรื่อง สมควรเลยทีเดียวนะครับ เรื่องแรกครับเป็นเรื่องของโครงการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยแห่งรัฐนะครับ หรือว่าเรียกกันง่ายๆว่าเป็นโครงการบ้านล้านหลัง อันนี้ก็จะเป็นระยะที่สามแล้วนะครับ ซึ่งโครงการนี้จะเป็นโครงการประเภทที่จะให้สินเชื่อนะครับสำหรับที่อยู่อาศัยที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลรวมถึงต่างจังหวัดด้วย ซึ่งก็จะมีราคาซื้อขายเนี่ยไม่เกิน หนึ่งล้านห้าแสนบาทต่อหน่วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นที่อยู่อาศัยที่สร้างบนพื้นที่ที่ดินของตนเองหรือที่อยู่อาศัยที่สร้างใหม่ สร้างเสร็จพร้อมอยู่ที่สร้างบนที่ดินของเอกชน ผู้ประกอบธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ หรือที่ดินของรัฐ หรือที่ดินของการเคหะแห่งชาติ หรือว่าบ้านมือสองและทรัพย์สินรอการขายเป็นต้นนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็คือจะสามารถที่จะให้ประชาชนทั่วไปสามารถที่จะเข้าถึงสินเชื่อนี้ แล้วก็วงเงินโครงการทั้งหมดนะครับ ก็อยู่ที่ สองหมื่น ล้านบาท แต่ทั้งนี้นะครับในส่วนของการที่วันนี้คณะรัฐมนตรีมีการอนุมัตินะครับ ก็เป็น งบที่เรียกว่านำไปใช้ในการที่จะไป compensate นะครับ หรือว่าเป็นส่วนต่างนะครับของตัวดอกเบี้ย ซึ่งตรงนี้จะมีวงเงินรวมทั้งสิ้นประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดเจ็ดหก ล้านบาทนะครับ จะเป็นการดำเนินการในลักษณะที่อย่างที่เรียนก็คือว่าในส่วนของการที่จะไปให้กับทางด้านธนาคารนะครับ เพื่อที่จะชดเชยให้กับทางด้านธอส ซึ่งอัตราดอกเบี้ยนะครับ ตรงนี้จะ มี ในส่วนของปีที่ หนึ่งถึงห้า นะครับ อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละสามต่อปี ในปีที่ หกถึงเจ็ด อัตราดอกเบี้ยร้อยละ เอ็ม อาร์ อาร์ ถึง ลบสองต่อปีนะครับ ปีที่แปด ตลอดจนอายุสัญญากู้เงินก็จะมีอัตราต่างกันไปนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นรายย่อยทั่วไปอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อปี ถ้าเป็นกรณีสวัสดิการหักเงินเดือนอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบหนึ่ง ต่อปี และในกรณีที่กู้ซื้ออุปกรณ์อัตราดอกเบี้ยก็จะอยู่ที่ร้อยละ เอ็ม อาร์ อาร์ นะครับ ทั้งนี้จะมีเรื่องของระยะเวลาโครงการนะครับ ซึ่งก็จะ กำหนดระยะเวลายื่นคำขอกู้ตั้งแต่วันที่ครม.มีมติเห็นชอบและอนุมัติก็คือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปกำหนดระยะเวลาสิ้นสุดโครงการวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด หรือก่อนกำหนดระยะเวลาดังกล่าวหากธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับให้สินเชื่อเต็มตามกรอบวงเงินของโครงการแล้วซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นส่วนอย่างที่ผมเรียนนะครับก็คือว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์จะได้รับการชดเชยส่วนต่างระหว่างรายได้ดอกเบี้ย รับตามแผนวิสาหกิจของธนาคารธอส กับรายได้ดอกเบี้ยรับจากโครงการบ้านล้านหลังระยะที่สามนี้นะครับเป็นจำนวนอย่างที่เรียนคือ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดเจ็ดหก ล้านบาทซึ่งก็จะเป็นงบประมาณที่นำมาจากงบประมาณประจำปีนะครับแล้วก็ จะมี การที่จะไม่นับรวมนะครับหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือว่า เอ็น พี แอล ที่เกิดจากการดำเนินโครงการในการคำนวณตัวชี้วัดนะครับด้านความสามารถในการบริหาร เอ็น พี แอล ตามข้อตกลงการประเมินผลการดำเนินงานของรัฐวิสาหกิจนะครับอันนั้นก็จะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับโครงการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยแห่งรัฐซึ่งครั้งนี้เป็นระยะที่สามแล้วสำหรับโครงการบ้านล้านหลังครับ